เพื่อสอบถามข้อมูลค่ะ รู้จักไหมคะ ປະມານນີ້ເພິ່ນຖາມມາ. ແລ້ວທາງສາວນວນກໍຖາມໄປອີກເນາະ ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรพอช่วยแนะนำได้ไหม ถ้าเป็นโน่นเป็นนี่ใครจะรับผิดชอบ ສາວນວນວ່າຈັ່ງຊີ້ ເພາະວ່າທາງສາວນວນຢ້ານມີຄວາມເດືອດຮ້ອນ ແລ້ວເຂົາຊິຕິເຕືອນເຮົາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຂໍ້ມູນของแม่น้อง สาวนวลก็เลยว่าไม่ใช่เรื่องร้ายแรงหรือเรื่องไม่ดีนะ เพิ่นก็เลยตอบมาว่า และพ่อของน้องที่ไทยค่ะ ไม่ค่ะ ไม่มีเรื่องใดๆ ค่ะ ປະມານນີ້. ແຕ່ສາວນວນກໍວ່າເຂົາເປັນ ເອົ້າ ຖ້າວ່າເຮົາຮູ້ຂໍ້ມູນນີ້ ເຮົາກໍຕ້ອງໄປຖາມທາງຄອບຄົວທາງນ້ອງເພິ່ນເນາະ ທາງນ້ອງຜູ້ນີ້. ນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຮູບພາບບໍ່ຊັດ ຢູ່ໄກໆເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິປະມານນີ້ເນາະ. ກາບສະຫວັດດີແລະສະບາຍດີເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວນວນບ້ານປ່າອີກແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປີດພາບມາມື້ນີ້ກໍຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານເນາະ ຢູ່ໃນເຮືອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່ອນເກົ່າບ່ອນເດີມເນາະ <laughs> ເພາະວ່າມຸມໃນເຮືອນນີ້ມັນແບບບໍ່ຊັດເຈນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແບບວ່າອັນນີ້ກໍປະຕູຢ້ຽມເນາະ ອັນນີ້ປະຕູດັງຕ້ອງປິດ ຖ້າວ່າເປີດປະຕູດັງນີ້ກໍມີແສງສະທ້ອນເຂົ້າມາເນາະ ກໍຊິບໍ່ເຫັນອັນນ່າພາບຊັດເຈນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານມື້ນີ້ກໍໄດ້ <sighs> ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທັກທາຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ເນາະ ກໍມີຂ່າວທີ່ໃຫ້ທຳພາລະກິດໜ້າທີ່ເນາະ. ຂ່າວນັ້ນກໍຄື ດຽວທາງສາວນວນຊິອອກມາຊີ້ແຈງ ແລ້ວກໍມາເລົ່າໃຫ້ຟັງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍເມື່ອຄືນນີ້ກໍ ໂອ້ຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຝັນແນວແປກປະຫຼາດ ຝັນວ່າທາງສາວນວນນັ້ນມີຜູ້ຊາຍຄົນໜຶ່ງເນາະ ແຕ່ວ່າໃນຄວາມຝັນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ເຫັນໜ້າເຫັນຕາ. ຝັນວ່າຜູ້ຊາຍຄົນໜຶ່ງນັ້ນແກະກຸ້ງມາເນາະ ແກະກຸ້ງມາໃຫ້ທາງສາວນວນ ແລ້ວເພິ່ນວ່າ ເອົ້າ ເພິ່ນວ່າ ຝາກກຸ້ງນີ້ ຝາກກຸ້ງແກະນີ້ໄປໃຫ້ທາງນ້ອງຫຼອດ ນ້ອງສົມໂອເດີ້ ວ່າຊັ້ນເນາະ. <laughs> ເອົ້າ ສາວນວນກໍວ່າຄວາມຈິງເດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍວ່າຮັບເອົານຳເພິ່ນກຸ້ງໂຕນັ້ນ ຮັບເອົາແລ້ວ ແຕ່ທາງສາວນວນກໍວ່າຊິຕັ້ງໃຈໄປໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນຫັ້ນລະ ກໍເລີຍສະດຸ້ງ ສະດຸ້ງຕື່ນ ກໍເລີຍແຈ້ງແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ 4-5 ໂມງເຊົ້າແລ້ວລະເນາະ ກໍເລີຍລຸກເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <coughs> ກໍມາປະມານຢູ່ນີ້ລະ 7 ໂມງ 8 ໂມງຫຍັງເນາະ.
ก็มีอันน่ะ คนคนหนึ่งเนาะ เพิ่นทักมาหาสาวนวล พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เพราะอันมื้อก่อนเนาะ มื้อก่อนนั่นทางบ่าวไซเนาะ อันนี้ก็เพิ่นก็เป็นยูทูบเบอร์คือกัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทำช่องหรือว่าทำคลิปคือกัน บ่าวไซ เพิ่นอยู่แขวงสะหวันนะเขตเนาะ อยู่สะหวันนะเขต และเพิ่นก็ทักมาหาทางสาวนวลว่าอันมีคนอันขอความช่วยเหลือว่าซั่นเนาะ อยู่บ้านโคกว่าซั่น เอ้า ทางสาวนวลก็ได้ยินคำนี้ก็เลยว่าแปลก คนบ้านโคกมีไผเนาะที่ว่ายังลำบากยังทุกข์อยู่ ก็คิดไปมุมหนึ่งก็คิดว่า เอ้า บ่แม่นอันน่ะ คนบ้านโคกนั่นทักไปหาลาว และไปตั๋วลาวบ่ว่าทุกข์ยากปากหมอง ก็คิดว่าจั่งซี้เนาะ ทางสาวนวลก็มีอยู่เนาะ ว่าคนบ่ทุกข์ก็มีอยู่ คนที่ขาดเขินก็มีหลายเนาะ แต่ว่าอันก็พออยู่ได้พี่น้องเอ้ย ก็คือเฮือนซานลานแป้นก็หลังใหญ่อยู่เนาะ ถ้าว่าเป็นอันน่ะเฮือนของน้องน้ำเพชร ทีแรกก็เฮือนหลังน้อยเนาะ ในหมู่บ้านสาวนวลนี่ก็มีหลังเดียวนั่นละพ่อพี่น้องเอ้ย แต่นี่ก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสร้างสาให้แล้วก็หลังเบิกใหญ่ส่ำหมู่เบิดละ แต่มาคิดมุมนี้ก็บ่เห็นไผพ่อพี่น้องเอ้ย หรือว่าเพิ่นเดือดร้อนแนวใดแนวหนึ่งบ่ ทางสาวนวลก็คิดจั่งซี้เนาะ ก็เลยบ่าวไซเพิ่นก็เลยแนะนำทางสาวนวลเข้ามาอีกว่า มีคนบ้านโคกหั้นละ บ้านเจ้าขอความช่วยเหลือว่าซั่น เพิ่นก็เลยบอกว่าถ้าเพิ่นติดต่อมาอีกรอบ เดี๋ยวอันน่ะข้อยสิแนะนำเจ้าเด้อว่าซั่นเนาะ ทางสาวนวลก็ว่า ตอบหาว่าโอเคเนาะ แล้วก็ฮอดมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิติดต่อมาเนาะ ก็เลยอันเป็นอันผู้ที่อยากติดต่อทางสาวนวลหั้นล่ะ ทีแรกเพิ่นทักมาเนาะ ก็ขออนุญาตเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเพิ่นนำเนาะ เพราะว่าอันนี้ต้องอันออกรายการหรือว่าออกคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC รับรู้ เพื่อว่าเป็นหนี้เป็นหั้นมา ไผเดือดร้อนเนาะ ก็คือทางสาวนวล เพราะหยังคือว่าทางสาวนวล เพราะว่าทางสาวนวลรับปากเพิ่น และก็สิไปทำตามที่เพิ่นแนะนำเข้ามาเนาะ และก็คือผู้นั้นเนาะ ทางสาวนวลไป เดี๋ยวก็มีแนวนี้แนวนั้น เอ้า เป็นนำเจ้านี่ล่ะ ต้นเหตุ ต้นอันเหตุเนาะ สาเหตุก็มาจากเจ้าหั้นล่ะ ถ้าเพิ่นเว้าคำนี้มันก็สิคาได้พ่อพี่น้องเอ้ย ต้องออกไปชี้แจงหรือว่าหลักฐานต่างๆ เนาะ อันนี้ก็ต้องออกมาพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิฮู้อยู่ดอกเนาะ เพราะว่าทางสาวนวลก็เป็นสายบุญ แล้วก็เฮ็ดเกี่ยวกับคลิป ທີແລກສາວນວນກໍວ່າແປກໆເນາະ ເພິ່ນກໍວ່າ สวัสดีค่ะ สาวนวล ວ່າຊັ້ນເນາະ ได้รับการแนะนำจากบ่าวไซค่ะ อยากขอความช่วยเหลือค่ะ ช่วยเหลือหน่อยค่ะเนาะ ເພິ່ນຂຽນມາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງນີ້ ເພິ່ນຂຽນມາເນາະ ລາຍລະອຽດເພິ່ນຂຽນມາ. ແລະທາງສາວນວນກໍຄິດວ່າຄົນລາວເນາະ ຄົນບ້ານໂຄກ ເພາະວ່າບ່າວໄຊນັ້ນ <laughs> ບ່າວໄຊນັ້ນຕິດຕໍ່ມາຫາທາງສາວນວນຄັ້ງແລກແລ້ວ ວ່າມີຄົນบ้านโคกขอความช่วยเหลือ ທາງສາວນວນກໍເລີຍຕອບໄປເນາະ ບໍ່ໄດ້ທັກທາຍສະບາຍດີເພິ່ນຈັກດີ້ແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄິດວ່າຄົນບ້ານດຽວກັນ. ອັນນີ້ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ ທີ່ວ່າທາງສາວນວນກໍບໍ່ໄດ້ທັກທາຍສະບາຍດີເພິ່ນ. ທາງສາວນວນກໍເລີຍຂຽນໄປວ່າ ເຈົ້າຢູ່ບ້ານໃດ ວ່າຊັ້ນ ພາສາລາວຊັດເຈນນະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ອາດຊິບໍ່ເຫັນຊັດເຈນປານໃດຂໍ້ຄວາມນີ້. <laughs> ເຈົ້າຢູ່ບ້ານໃດ ທາງສາວນວນຖາມວ່າຈັ່ງຊີ້ເນາະ ແລ້ວເພິ່ນກໍຕອບມາວ່າ อยากจะติดต่อกับเด็กบ้านโคกใหญ่ค่ะ ແລະທາງສາວນວນກໍຖາມໄປວ່າ คนไทยหรือคนลาวคุยกันอยู่นี่ ແລ້ວເພິ່ນກໍເລີຍຕອບວ່າ คนไทยค่ะ <laughs> ປະມານນີ້ເນາະ คนไทยค่ะ ແລະສາວນວນກໍຂຽນໄປອີກວ່າ ຄົນບ້ານໂຄກແມ່ນໃຜ? ແລະເພິ່ນກໍຕອບສາວນວນມາວ່າ คุยกับบ่าวไซ ແບບຄ້າຍໆແບບວ່າຕ່າງຄົນຕ່າງບໍ່ເຂົ້າໃຈກັນ ການທີ່ວ່າສົນທະນາກັນ ຫຼືວ່າການຄຸຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພູດຄຸຍກັນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າທາງສາວນວນກໍຊິອອກສຳນຽງລາວໆ ເພິ່ນກໍຊິອອກມາໄທໆ ກໍເລີຍບໍ່ເຂົ້າໃຈ. ທາງສາວນວນຖາມໄປແລ້ວເນາະ ຄົນບ້ານໂຄກນີ້ແມ່ນໃຜ ຖາມໄປແລ້ວ ແຕ່ລາວກໍກັບມາຕອບເຮົາວ່າ คุยกับบ่าวไซ ທາງສາວນວນບໍ່ໄດ້ຖາມວ່າຄຸຍກັບໃຜມາແລ້ວຈຶ່ງມາແນະນຳ ມາໄຖ່ຖາມສາວນວນ ສາວນວນບໍ່ໄດ້ຖາມແບບນີ້ເນາະ ແຕ່ລາວກໍຕອບໄປອີກແບບໜຶ່ງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕະຫຼົກດີເນາະ ຄົນລາວຄົນໄທເຮົານີ້ກໍຫຼາຍ ຄຸຍກັບບ່າວໄຊ ບ່າວໄຊຢູ່ໄທ ວ່າຊັ້ນ. ບັດນີ້ກໍເລີຍ ທາງສາວນວນກໍເລີຍຂຽນໄປວ່າ ຂ້ອຍໝາຍເຖິງເຈົ້າແມ່ນໃຜ ຄົນລາວຫຼືຄົນໄທ ເນາະ. ຂໍ້ຄວາມໜຶ່ງຜ່ານໄປແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍ້ຄວາມສອງ ແລ້ວລາວກໍຕອບວ່າ ເພິ່ນເລີຍແນະນຳສາວນວນໃຫ້ຄ່ະ เป็นคนไทยค่ะ แล้วคนที่เจ้าแนะนำ ສາວນວນກໍເລີຍຖາມໄປວ່າ แล้วคนที่เจ้าแนะนำเป็นคนบ้านโคกใหญ่นี่ชื่ออะไรเนาะ ສາວນວນຖາມໄປຈັ່ງຊີ້ ເພາະວ່າຮູ້ວ່າເພິ່ນເປັນຄົນໄທແລ້ວ ແລ້ວເພິ່ນກໍຕອບມາວ່າ อยากติดต่อกับครอบครัวเด็กค่ะ ປະມານນີ້.
จ้า เข้าใจ สาวนวลก็เลยตอบเพิ่นไปจั่งซี้เนาะ จ้า เข้าใจ แนะนำชื่อ ถ้าไม่แนะนำชื่อก็จะไม่รู้นะว่าเป็นใคร สาวนวลก็เลยถามไปจั่งซี้ แต่เพิ่นก็ตอบมาอีกว่า อยากติดต่อน้าบ่าวของเด็ก เพื่อหาข้อมูลค่ะ เอ้า ทางสาวนวลก็ได้ยินคำนี้ก็ตกใจขาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้อมูลอีหยังล่ะบาดนี้ ข้อมูลอีหยังล่ะบาดนี้ สาวนวลจะช่วยก่อนได้ไหมคะ ประมาณนี้เนาะ ก็เลยคิดในใจว่าซ่อยน่ะซ่อยได้ แต่ว่าทางสาวนวลต้องฮู้ข้อมูลว่าเจ้าอยากข้องเกี่ยวกับหยัง ครอบครัวนี้มีหยังที่ฮ้ายแฮงบ่ หรือว่าเขาไปเฮ็ดหยังให้ซุมเจ้าบ่ และเจ้าคือให้ข้อยไปถามในนี้ในนั้นหั้นนะ ประมาณนี้ ทางสาวนวลก็อยากฮู้ประมาณนี้แหละ บ่ได้แม่นว่านี่นั่นดอกเนาะ แต่ทางสาวนวลก็เลยถามไปอีกว่า ถ้าไม่บอกแล้วเขาชื่ออะไร ไม่บอกรายละเอียด คงช่วยไม่ได้หรอกนะ สาวนวลก็เลยถามตอบไปจั่งซี้ล่ะ และเพิ่นก็เลยบอกชื่อเสียงเรียงนามออกมา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกว่าน้องหลอด น้องหลอดมาค่ะ น้องหลอดมาค่ะ น้องรอด รอดมาค่ะ น้องรอดมาค่ะ น้องรอดมาค่ะ ออดหลอดเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากคุยกับน้าค่ะ ก็เลยทางสาวนวลก็เลยถามไปอีกเนาะ ถามไปถามมาจนนั่นน่ะ โอ้ย ระยะหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ้าช่วยบอกรายละเอียดให้เข้าใจได้บ่ ทางสาวนวลก็เลยเขียนไปจั่งซี้ ชื่อเพิ่นจั่งใด คนบ้านโคก ข้อยสิให้ข้อยไปแนะนำเพิ่นจั่งใดเด้เนาะ จั่งใดเด้ สาวนวลก็ว่าจั่งซี้ล่ะ เบิดแล้วข้อความที่ 2 เนาะ เบิดแล้ว ข้อความที่ 3 มาพ่อพี่น้องเอ้ย น้องหลอดค่ะ น้องหลอดค่ะ เพิ่นบอกอีกเนาะว่าชื่อน้องหลอด ดอ ดอด ดอ ลอ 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 เนาะ บ่แม่นลอ ลอเลยพ่อพี่น้องเอ้ย น้องหลอด หลอด รอดหรือหลอด รอดนี่แหละเนาะ เจ้าชื่อน้องหลอดบ่ <laughs> ทางสาวนวลก็ไปถามย้อนลาวว่า เจ้าชื่อน้องหลอดบ่ <laughs> มันบ่แม่นจั่งซั้น ลาวความหมายว่าลาวน่ะถามหาคนชื่อนี้ อยู่คนบ้านโคกนี้เนาะ ประมาณนี้ ทางสาวนวลก็บ่เข้าใจ พ่อพี่น้องเอ้ย น้องหลอดเป็นคนที่จะไปช่วยไปหาค่ะ ລາວເລີຍຂຽນມາວ່າ น้องหลอดเป็นคนที่จะไปให้ช่วยไปหาค่ะ อยู่บ้านโคกค่ะ แล้วพ่อแม่เขาชื่อหยัง สาวนวลก็ว่าจั่งซี้เนาะ เพราะว่ามันคนบ้านโคกนี่ มันหลายเด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ มันบ่แม่นน้อยๆ เป็นพันหลังคาพุ้น พอล่ำพอดี ถ้าว่าบ่มีชื่อมีเสียงเนาะ บ่เคยเห็นหน้าเห็นตานี่ โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง ถามหายากเนาะ คือทางสาวนวลนี่ถามมานี่งงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่เห็นภาพ หรือบ่จักชื่อจักเสียงคนนั้นแน่ แล้วก็พ่อแม่เขาแน่เนาะ ถ้าฮู้รายละเอียดนี่ ทางสาวนวลก็พอฮู้ พอฮู้จักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอา มาต่อกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องหลอดนี่คือเพิ่นน่ะขอความช่วยเหลือ คืออยากให้ทางสาวนวลนี่ไปถามข้อมูลเกี่ยวกับน้องเพิ่น สิประมาณนี้เนาะ แต่ความลับนี่ยังแบบบ่ชัดแจ้งปานใดเนาะ ประมาณนี้ และทางสาวนวลก็ถามเพิ่นว่า เพิ่นได้เขียนมาก่อนเนาะ สาวนวลตอบแล้วนี่ว่า แล้วพ่อแม่เขาชื่อหยัง และเพิ่นก็ตอบมาว่า น้องมาอยู่กับน้าบ่าวค่ะ ประมาณนี้ ทางสาวนวลก็เขียนไปอีก บ้านโคกใหญ่มันก็มีหลายครอบครัว ถ้าเจ้าบ่ ผู้ใดเนาะโทรมากวนบัดนี้พ่อพี่น้องเอ้ย เปิดกล้องกระแทกเลยเนาะ ทางสาวนวลก็บ่ฮู้ ส่วนหลายน่ะ ผู้ต่างประเทศพ่อพี่น้องเอ้ย ทางสาวนวลเจอแล้วแบบว่า เปิดกล้องกระแทกมา และก็เฮ็ดแบบภาพที่มันหยาบคายหั้นแหละเนาะ สาวนวลก็เลยบ่อยากจะรับสาย นี่โทรมา เทื่อบางทีสาวนวลนี่สิแบบว่าเพิ่นวางสายแล้วก็เบิ่งฐานะการหน้าตาเพิ่น หรือว่ารูปอันหน้าปกเฟซไลน์เพิ่นเนาะ จั่งค่อยทักไปถามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าพอดีสาวนวลบ่รับเนาะ เพราะว่าเจอมาหลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ยันต่างประเทศเนาะ ต่างประเทศ ต่างประเทศแบบกิโก หรือคนดำๆ หั้นละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวนวลบ่จักดอกเนาะ กิโกหรืออีหยัง เว้าผิดเว้าถูกขอโทษขออภัย สาวนวลบ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาฮอดบ้านโคกใหญ่มันก็มีหลายครอบครัว ถ้าเจ้าบ่บอกรายละเอียด พี่น้องญาติเขาคงบ่ฮู้ดอก สาวนวลหมายถึงว่า ถ้าบ่บอกรายละเอียดสาวนวล สาวนวลบ่ฮู้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย และเพิ่นก็ตอบมาว่าจะส่งคลิปให้ค่ะ ประมาณนี้ ชื่อนี้ไม่ค่อยได้ยิน สาวนวลบ่ฮู้จักเนาะ สาวนวลก็ตอบไปตามนั้นล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จ้า ส่งมาดู สาวนวลว่า ເພິ່ນສົ່ງມາລຽບຮ້ອຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ເນາະ ໃນຮູບນີ້ເນາະ. ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງລາຍລະອຽດ. ຂໍ້ຄວາມຂັ້ນທີ 3 ທີ 4 อยากคุยกับน้าบ่าวค่ะ ເພິ່ນກໍບອກຈັ່ງຊີ້ เพื่อหาข้อมูลเรื่องทางเมืองไทยค่ะ รู้จักหรือเปล่าคะ ລາວຢູ່ກັບເຈົ້າແມ່ນບໍ່ ຜູ້ຍິງຄົນນີ້? ສາວນວນກໍຖາມຊີ້ເນາະ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ຄຸຍກັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສິ່ງທີ່ວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ຄຸຍກັນນີ້ ທັກໄປທັກມາ ພໍລ່ຳພໍດີມັນບໍ່ເຂົ້າໃຈເນາະ ບໍ່ເຂົ້າໃຈກັນ. ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າຢູ່ລາວຄ່ະ <coughs> ໝາຍເຖິງວ່າຜູ້ຍິງຄົນນີ້ ຫຼືວ່ານ້າເພິ່ນນະຢູ່ລາວຄ່ະ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ເພິ່ນຕອບມາ ถ้ามีรูปภาพหรือรายละเอียดก็ดู และจะให้แนะนำน้าเขาแบบไหน ສາວນວນກໍຖາມໄປເນາະ ແລ້ວເພິ່ນກໍວ່າ อยากวานเนาะ อยากวานให้สาวนวลไปหาน้าบ่าวของน้องให้หน่อยค่ะ ມີແຕ່ເພິ່ນກໍເວົ້າແບບຄຳດຽວວ່າຢາກໃຫ້ໄປ ໃຫ້ໄປ ແລ້ວກໍຢາກໃຫ້ຖາມຂໍ້ມູນປະມານນີ້ເນາະ. แล้วชื่อน้าบ่าวเขารู้จักไหม ສາວນວນກໍຖາມຍ້ອນໄປອີກ ແຕ່ເພິ່ນກໍສົ່ງຮູບມາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ຊັດເຈນເນາະນີ້ ແຕ່ວ່າດຽວໃກ້ໆມັນກໍເຫັນຢູ່ ແຕ່ວ່າພາບໜ້າມັນບໍ່ຊັດເຈນນີ້ເນາະ. ເອົາມາເບິ່ງຂໍ້ຄວາມຕໍ່ໄປອີກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍ້ມູນ ທາງສາວນວນກໍຖາມໄປອີກເນາະ ข้อมูลนี่บ้านโคกใหญ่แท้จริงไหม หรือบ้านว่าโคกน้อยเนาะ ເພາະວ່າມັນມີບ້ານໂຄກນ້ອຍ ແລ້ວກໍມີບ້ານໂຄກໃຫຍ່ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ້ານສາວນວນຢູ່ນີ້ບ້ານໂຄກໃຫຍ່ ແຕ່ສ່ວນອັນນ່າບ້ານໃກ້ຄຽງນັ້ນ ມັນກໍເປັນບ້ານໂຄກນ້ອຍເນາະ. ສ່ວນແຕ່ກີ້ແຕ່ພໍ່ແຕ່ແມ່ເພິ່ນເອີ້ນວ່າບ້ານໂຄກປ່າຫວາຍເນາະ ອັນນີ້ຄືບ້ານໂຄກໃຫຍ່. ແຕ່ມັນກໍໃກ້ກັນເນາະ ເພາະວ່າພໍລ່ຳພໍດີເຮົາຕ້ອງຖາມລາຍລະອຽດ ເພື່ອວ່າຮູ້ ເພາະວ່າໄປແລ້ວມັນບໍ່ຜິດພາດເນາະ. ແຕ່ນີ້ກໍອຸ່ນໃຈແລ້ວລະ ເພິ່ນສົ່ງອັນນ່າຮູບພາບມາແລ້ວ ສາວນວນກໍພໍຮູ້ເນາະວ່າເປັນຄົນບ້ານໂຄກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລີຍຕອບເພິ່ນວ່າ ອັນຊັດເຈນແລ້ວ ຮູບພາບກະແລະ ໃຫ້พูดกับเขาแบบไหน ໃຫ້เขาติดต่อหาเจ้าแม่นบ่ เจ้าคงนอนนา เขาคงนอนนาเนาะ ສາວນວນວ່າ เขาคงนอนนามั้ง เขาไม่ได้อยู่บ้านเนาะ ເພາະວ່າບ້ານສາວນວນກັບບ້ານເພິ່ນມັນໄກກັນເດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພຸ້ນ ບ້ານເພິ່ນນີ້ ສາວນວນກໍພໍຮູ້ເນາະ ເພິ່ນຢູ່ໃຕ້ວັດເນາະ ຢູ່ໃກ້ວັດ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ນາເພິ່ນນີ້ ສາວນວນບໍ່ຮູ້ວ່າໃກ້ຫຼືໄກເນາະ ອັນນີ້ບໍ່ຮູ້ອີ່ຫຼີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນອາດຊິຢູ່ນານີ້ ເພາະວ່າເຫັນຖຽງນາເພິ່ນເນາະ. ขอเบอร์ติดต่อหรือเปล่า หรือได้ เพื่อสอบถามข้อมูลค่ะ รู้จักไหมคะ ປະມານນີ້ ເພິ່ນຖາມມາ.
ແລະທາງສາວນວນກໍຖາມໄປອີກເນາະ ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรพอช่วยแนะนำได้ไหม นะ ถ้าเป็นโน่นเป็นนี่ใครจะรับผิดชอบ ສາວນວນວ່າຈັ່ງຊີ້ ເພາະວ່າທາງສາວນວນຢ້ານມີຄວາມເດືອດຮ້ອນ ແລ້ວເຂົາຊິຕິເຕືອນເຮົາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍຖາມລາຍລະອຽດໄປນີ້ຊັດເຈນແດ່ເນາະ ເພາະວ່າທາງສາວນວນກໍຢາກຮູ້ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຖາມມາທີ່ຈະໃຫ້ໄປຢ່າງດຽວ ແຕ່ມັນບໍ່ຮູ້ລາຍລະອຽດຫັ້ນນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກໍຊິໄປເວົ້າສຸ່ມສີ່ສຸ່ມຫ້າກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ. ແລ້ວກໍພໍช่วยแนะนำได้ไหม ถ้าเป็นโน่นเป็นนี่ใครจะรับผิดชอบ ສາວນວນກໍວ່າຈັ່ງຊີ້ ດຽວກໍหาว่าสาวนวลไปสอดรู้สอดเห็นส่วนตัวเขานะ ขอโทษนะที่ถามอย่างนี้ อยากรู้รายละเอียดว่าเกี่ยวข้องกับน้าบ่าวคนนี้เรื่องอะไร ທາງສາວນວນກໍຖາມໄປຈັ່ງຊີ້ນະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວເພິ່ນກໍວ່າ จะพูดจะถามข้อมูลก่อน ມີແຕ່ຢາກຖາມຂໍ້ມູນ <laughs> ຂໍ້ມູນກ່ຽວກັບອີ່ຫຍັງກໍບໍ່ຮູ້ ເພິ່ນບໍ່ບອກເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລະທາງສາວນວນກໍຖາມໄປອີກເນາະ ที่พูดมาเหมือนสอบถามข้อมูล มันหมายความว่ายังไง ປະມານນີ້. ແລະເພິ່ນກໍບອກວ່າ แล้วจะเข้าไปหาที่ลาวค่ะ ເພິ່ນຈະເຂົ້າມາຫາທີ່ລາວ. ข้อมูลของแม่น้อง อ๋อ ข้อมูลของแม่น้อง ສາວນວນກໍເລີຍວ່າ ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงหรือเรื่องไม่ดีนะ ເພິ່ນກໍເລີຍຕອບມາວ່າ และพ่อของน้องที่ไทยค่ะ ไม่ค่ะ ไม่มีเรื่องใดๆ ค่ะ ປະມານນີ້. ແຕ່ສາວນວນກໍວ່າ ເຂົາເປັນລູກເຄິ່ງໄທລາວແມ່ນບໍ່ເນາະ? ເພິ່ນກໍວ່າ ค่ะ ຕອບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ค่ะ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ອໍ ສາວນວນກໍເລີຍວ່າຕໍ່ໄປ รู้ข้อมูลเกี่ยวกับเขาแล้ว เจ้าเป็นญาติทางพ่อเขาไหมคะ ທາງສາວນວນໄດ້ຖາມໄປ ເພິ່ນກໍເລີຍຕອບມາວ່າ ได้ เขาไปลาวจะไปขอบคุณสาวนวลค่ะ ເອົ້າ ສາວນວນຖາມໄປ ລາວບັດວ່າຊິມາຂອບຄຸນສາວນວນ. ສາວນວນຍັງບໍ່ໄດ້ທຳໜ້າທີ່ຂອງສາວນວນເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປພາລະກິດໃຫ້ລາວເລີຍເນາະ ລາວກໍຂອບຄຸນສາວນວນຊະແລ້ວ. ยังต้องสืบก่อนค่ะ ยังสงสัยค่ะ ເພິ່ນສົງໄສວ່າເດັກຄົນນັ້ນເປັນລູກສາວເພິ່ນ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ. ແຕ່ວ່າຄົນທີ່ຄຸຍກັບສາວນວນນີ້ ສາວນວນກໍຖາມໄປວ່າເພິ່ນເປັນຜູ້ຊາຍຫຼືເປັນຜູ້ຍິງ ແລະເພິ່ນກໍຕອບສາວນວນວ່າ เดี๋ยวก็รู้เนาะ ไปถึงลาวเดี๋ยวก็รู้ จะไปหาสาวนวลแน่นอน ປະມານນີ້ລະ. ເອົ້າ ຫຼາຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຊິອ່ານໃຫ້ຟັງມັນກໍຫຼາຍເກີນເນາະ. ເພິ່ນກໍຂອບຄຸນຢ່າງຍິ່ງຄ່ະ.
เดี๋ยวจะขี่รถไปถามให้ดู สาวนวลก็ว่าจั่งซี้ จ้า เดี๋ยวรายละเอียดจะแนะนำอีกที สาวนวลตอบไปแล้ว เข้าไปลาวค่อยเจอกันค่ะ เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ สาวนวลก็ตอบว่าจ้า <laughs> อยู่ใกล้กันหรือคะ สาวนวลก็ว่าไม่ใกล้กันจ้า อยู่ไกลกันอยู่เนาะ เพราะว่าเฮือนสาวนวลกับเฮือนเพิ่นมันไกลกันอยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยู่นานี่บ่ฮู้ว่าไกลหรือใกล้ รบกวนสาวนวลก่อนนะคะ ได้ไปลาวจะไปหาแน่นอนค่ะ สาวนวลก็ยังถามไปถามมาอยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ารายละเอียดต้องลุ้นคลิปต่อไปเนาะ เพราะว่าทางสาวนวลนี่สิเข้าไปหาทางครอบครัวเพิ่น เพิ่นที่ว่าทางสาวนวลน่ะฮู้ข้อมูลหน่อยหนึ่งเนาะ เกี่ยวกับเพิ่นอยากสืบถามทางน้องนี่ แท้จริงบ่ และชื่อเสียงเรียงนาม แต่เพิ่นอาจสิเป็นพ่อ หรือว่าสิเป็นอันน่ะญาติบ่ แนวใดบ่ฮู้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าทางสาวนวลน่ะถามไปแล้วว่าเจ้านี่เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง เพิ่นก็เลยว่า ถ้าเข้าไปหาสาวนวลอาจจะฮู้แน่นอนเนาะ รายละเอียดประมาณนี้ เพิ่นยังปิดลับอยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้า ถ้าว่าเฮาฮู้ข้อมูลนี้ เฮาก็ต้องไปถามทางครอบครัวทางน้องเพิ่นเนาะ ทางน้องผู้นี้ นี่พ่อแม่พี่น้อง รูปภาพบ่ชัด อยู่ไกลๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิประมาณนี้เนาะ อันนี้คือคนไทยเพิ่นให้ตามหาคนนี้ คนนี้เนาะ มื้อนี้ลุ้นนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปต่อไปทางสาวนวลสิเข้าไปหาเพิ่น เพราะว่าทางสาวนวลฮู้แล้วว่าคนนี้อยู่ไส บ้านเดียวกันกับสาวนวล พ่อแม่พี่น้องเอ้ย รายละเอียดข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับครอบครัวเพิ่น เดี๋ยวทางสาวนวลสิไปถามจากปากเพิ่นเนาะ ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด และกะเพิ่นมีคนสอบถามมาเกี่ยวกับเจ้านี่นั่นเนาะ ทางเพิ่นสิตอบว่าจั่งใด รายละเอียดเป็นแนวใด อันนั้นฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ลุ้นคลิปสาวนวลต่อไป พี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นสิได้เจอกับพ่อแท้จริงบ่ หรือว่าแนวใด คันคนบ้านเดียวกัน ทางสาวนวลก็ยังบ่ฮู้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่อันนี้เพิ่นมีคนเข้าไปสอบถามเพิ่นแล้วเนาะ เพิ่นอาจสิเห็นในคลิปในหยังสิประมาณนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้า จั่งใดคลิปนี้ก็รายละเอียดก็ต้องรอลุ้นคลิปต่อไป พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ติดตาม และก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางสาวนวลแหน่เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เว้าผิดเว้าถูกเนาะ เว้าบ่นัวหัวบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะ จั่งใดก็รอลุ้นคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็อำลาพาจาก หรือว่าลาไปก่อน เอาไว้คลิปหน้าค่อยเจอกัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดี